วันที่ 31 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ชมรมทูบีนัมเบอร์วันโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรนักวิชาการสาธารณสุข จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ มาให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ซึ่งคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี 2566 คือ บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตราย ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้สามารถสร้างความรู้ ความเข้าใจ เพื่อให้ลูกนวมินทร์เกิดความตระหนักถึงภัยจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้า ในช่วงท้ายกิจกรรมดร.ชานรงค์ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ คณะครูและนักเรียน ร่วมกันชูป้ายรณรงค์ลดละเลิกการสูบบุหรี่ เพื่อประกาศว่าทางโรงเรียนมีความตั้งใจที่จะดูแลลูกนวมินทร์ โดยพุ่งเป้าในการลดปัญหาการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า และปกป้องลูกนวมินทร์ไม่ให้เข้าถึงเพื่อไม่ให้กลายเป็นนักสูบหน้าใหม่ต่อไป